1.944 มิลครับ track A ช่างพีสีนาครับส่วน track B ครับโลดอะไรซิ่งตลาดไทยครับ
RPT และทีมอาเหลาออฟชอยครับ
1757 1731ครับ
ซึ่งซ้อมไว้เมื่อคืนเวลาค่อนข้างดีครับ
11.530ครับ B โลด
530
track A ครับ track A เท่าไหร่เอ่ย track A เท่าไหร่ track A 11.784ครับ
เป็น7ครับ
คู่ต่อไปครับส่วนทางด้าน track B ครับอู่ช่างเบียร์กาลาดครับส่วน
อันต่อไปครับ
track A
เบียร์ตลาดครับ M56 ครับมอเตอร์ครับ
แบงค์ของ 3ครับ นี้ซ้อมไว้ 11-2 นะครับ
ก่อนอื่นเราก็ใหญ่มากเขา12เหมือนกัน
ทั้งคู่เลยครับ
เดี๋ยวมาดูนะครับ พอ ตอนนี้คะแนนรวมนะครับ เบียร์ตลาดนำมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับได้ที่1 2สนามเลย
โอ้ย1647ครับ1641ครับ
641ครับ ความโชคดีครับ
11.157 11.157ครับ 199 ครับ track B
การมาครับดูแท็กเอด้วยครับก็ ดีครับ
track A วิ่งใหม่นะครับเพราะว่าเข้าเส้น402 เมตร7 วิครับ
ในความโชคร้ายยังมีความ
track B บอลบุ๊คครับส่วนใน track A ครับผูเอแม่กองครับ track A แม่กองครับส่วน track B บอลบุ๊คครับเสือร้ายเมืองสุพรรณครับ
ครับปัจจุบันเดลต้าดีเจรถซิ่งครับส่วน
1727ครับ 1711
ครับและดูเวลาครับ
11.445ครับเอแม่กองครับ 11.445ครับ
11.445 ครับ
197เดี๋ยว track B ครับบอลบุ๊กเท่าไหร่ครับ
อุดรเป็นไงครับ
190ครับ11.787 11.787อันนี้นะปลายซิ่งครับ track A ครับส่วนใน
7787 ครับ ใหม่นะครับเจ้าลิเตอร์ในกองสามครับตั้มมอนเตอร์ไปบุญยมากซิ่งครับวิ่งคู่กับพีเตอร์เลสซิ่งฝั่ง101ครับจะเป็นทางด้านของ
track B ครับปิงเทอร์โบครับ ตั้มมอนเตอร์
เลเอกรัฐ
1643ครับ
643
11.209 11.209 1643ความเร็วท้าย
1.209 ครับ
200 ถ้วนครับ
อยู่ลำดับที่2นะตอนนี้นะครับ
รันที่ 2ของแบงค์ของ 3 ครับ
ของ ที่จบอินเทอร์โบครับ รัชตะราศีเกตครับ69 ลิตรแบงค์ของ3ตั้มมอนเตอร์คุณช่วงล่างซิ่งครับ วิ่งคู่กับทางด้านของนัทพงศ์ทรัพย์มโนพันธ์ครับพีเซนเลสซิ่งช็อปอินเทอร์โบครับ
1640 1672ครับ
ดีทั้งคู่ครับ
A 11180ครับ11180ครับแบงค์ของ3 ครับ
มาเอาจนได้ครับ 11-1 เช่นกันครับ
203 ครับ 194 track B ครับปิงเทอร์โบครับ
11-1 เช่นกันครับ
11500ครับ
และปีครับ
อันนี้แบงค์บ้านนาทั้งคู่นะครับ พี่เจอน้องครับมาดูครับ
โอ้พี่น้องวิ่งคู่กันเลยเหรอให้ฝั่งนี้วิ่งก่อนนะ
track B วิ่งก่อนครับ
ครับเดี๋ยวมาดูครับจะบันทึกเวลาที่เท่าไหร่ครับ
1633ครับ
3ครับและดูครับ พรเทพครับจะบันทึกเวลาที่เท่าไหร่ครับในรันแรกครับ
11 2 5 2 11 2 5 2 1633 198นี่มาดูฝั่งพี่ชายบ้างครับแบงค์มะนาครับ
252 ครับ ละนานครนายกครับ
1706ครับ
1.706ครับ มาดูครับแบงค์บ้านนาจะทำเวลาที่เท่าไหร่ครับ 11.384 ครับ
11 384 11 384ครับ 198ครับวันนี้ครับกับรันที่2ครับวิ่งไป 11-1 ไปแล้วครับวันนี้ครับ
เสนา ส่วน
16กับ18ครับ รันที่2ว่าวครับเบียร์กาลาดครับ
นะครับ
มาดูรันที่ 2ช่างพีครับเท่าไหร่ครับ
มาครับคู่ต่อไปครับต่อไปครับเชิญครับ
11 8 6 8 5ครับ11 8 6 5ครับ
5ครับ
190
114 อาวีซีครับจตุรงค์ครับหัวเอแม่กองผลิตภัณฑ์เบต้าจิวท่อซิ่งครับ ในรุ่นนี้ที่น่าจะตกก็โลกอะไรซิ่งไทยครับกับเอแม่กองครับ
1698ครับ เอแม่กอง1837และ11667ครับเอแม่กองครับ195ส่วนในแท็ก A ครับ196ครับ1698 11531ครับ 11531
531ครับ มาดูอีกหนึ่งคันครับทางด้านแท็กเอครับหมายเลข 10ครับ
นี่ในเรื่องของแท็ก A ครับบอลบุ๊กเสือร้ายเมืองสุพรรณครับ ส่วนในแท็ก B ครับน้าอะไรซิ่งอยุธยาครับ
ธีรพัฒน์จันทวิมลครับบอลบุ๊กสุพรรณบุ๊กอุดร
ในรุ่นของ 1.9 ครับ44 มิลครับ
อาวันส
เป็นรันที่2ครับ
ปปครับ อะไรที่อยุธยาครับ ในรุ่นนี้มีรถลงทำการแข่งขันทั้งหมด 10 คัน
1789ครับ
789ครับ
1789เหมือนกันครับ มาดูครับบอลบุ๊กเท่าไหร่ครับ 12,106ครับรันที่ 2ครับ
และ ครับ ครับ 12.106 ครับน้ำเป็นไงครับ
190 นับ198
น่าจะ
11,482ครับนับ
หนึ่งคู่ครับทางด้าน track A นี่เป็นทีมงาน แบงค์บ้านนาครับส่วนทางด้าน track B นี่ เป็นทางด้าน 6.9 ลิตรแบงค์คลอง3ครับ แบงค์คลอง3ค่อนข้างเยอะ
วิ่งไป 11.2 กับ 11.1 นะครับคู่นี้ครับเดี๋ยวมาดูร้านนี้จะทำเวลาดีกว่าเดิมหรือเปล่าครับ1687 1703ครับ แบงค์ 11.227ครับ 11.227ครับแบงค์ของ3ครับ
2 2 7 ครับเวลาแรกดีกว่าครับ
แท็ก A แบงค์บ้านนาเท่าไหร่ครับ 201กับ201เท่ากันเลยครับ 11.301ครับ
11.301ครับเวลาแรก
รุ่นนี้ส่งเข้าประกวด2 คันนะครับแบงค์บ้านนาครับ
อยู่ลำดับที่ 5 นะครับตอนนี้ครับ วิ่งคู่เลยกับ PZ ที่ช็อปปิกาโบครับ
1656ครับ
6ครับ
1746 11.471ครับ
7 1ครับ
track A ปิงครับ 195ครับ
โอ้ดีกว่าเวลาดีกว่าเดิม
ส่วนใน track B แบงค์มานา
มาดูแบงค์
run ที่2เท่าไหร่ครับ
มาดูแบงค์ มาดูแบงค์
11.373 11.373
3 7ดีกว่าเดิมนิดนึง
198 ครับ
5 โมงตรงนะครับวิ่งเลยนะครับ
ขอบคุณเชอร์มากครับ